ครับเออ โอ้
ก็เมื่อวานนะครับ ผมมันไปตัดหญ้า บังเอิญไปเจอพอดีนะครับกำลังเคี่ยวปาล์มอยู่ น้องกำลังเคี่ยวปาล์มอยู่ก็ เห็นผมก็ วิ่งหาแต่ก็ วิ่งไปยืนอยู่ผมก็เดินตามไป พอไปถึงก็เอาเสียมมาสองสลาย ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแต่ว่าคนนี้นะครับเขา เอาประจำอยู่ลักเป็นประจำขโมยปาล์มเป็นประจำ เคยว่ากล่าวตักเตือนไป2 ครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่หลาบจำครับ ครั้งนี้ก็ทีแรกตัดสินใจว่าจะส่งตำรวจแล้วครับแต่ว่าคิดไปคิดมาว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยครับ หากน้องเขามีเชื้อมีอะไรอยู่ก็ ถ้าส่งเข้าไปอยู่ในนู่น เผื่อมีเชื้อก็จะติดกันไปหมดนะครับก็เลยคิดว่า พอดีมันมีกฎของหมู่บ้านอยู่ครับคืออย่างแรกก็ว่ากล่าวตักเตือน ขั้นที่2เนี่ยก็คือจะทำโทษนะครับและก็ ข้อที่3ก็จะปรับเป็นเงินครับแต่ถ้า สำหรับน้องเขาก็ยัง ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับก็จะ เอาข้อ2ดีกว่าจะ ทำโทษนะครับก็เลย เป็นที่มาของเอาไม้เรียวนะครับมาตีเมื่อวาน
ครับกี่ครั้งอะตีไป
3 ครับ
ครับอืมครับคิดว่าเขาจะกลับตัวไหมฮะคิดว่า
3 ครั้ง คิดว่าน่าจะไม่กลับครับแต่ว่าก็พอได้ปรามไปบ้างครับ
อืม
อย่าให้เขา ได้ใจนะครับถ้าเราไม่ทำไปบ้าง
ครับ
และอีกอย่างก็ไม่ได้เป็นการประจานอะไรนะครับก็ ไม่ได้ไปประจานน้องเขาว่าจะส่งไปในโซเชียลอะไรก็แต่ว่าทำไปก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็
ในพื้นที่เนี่ยมีการลักเล็กขโมยน้อยอะไรแบบนี้เยอะไหมฮะ
น้อยครับตอนช่วงนี้น้อย เมื่อก่อนก็มีเยอะแต่ว่าผมก็ได้ ปรับไปหลายคนแล้วครับแต่ว่ายังเหลือคนเดียวนะครับตอนนี้คนนี้ที่ว่ายังปรับไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าครั้งต่อไปน่าจะอยู่นะครับ
ครับถ้ามีครั้งต่อไปก็คงต้องดำเนินคดีไหม
ต้องส่งต้องดำเนินคดีเลยครับต่อไป เพราะว่าห้ามไม่ควังแล้วนะครับ